เขาใจให้ตรง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก็กราบสวัสดีนะคะท่านผู้มีเกียรติที่น่ารักทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณจริงๆนะคะสำหรับ ทุกท่านนะคะที่มาเป็นกำลังใจแล้วก็มาร่วม ในงานคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตของจุ๋มนะคะวิจิตรเสียงสำเนียงไพจิตร30 ปีนะคะเพิ่งจัดคอนเสิร์ตเป็นครั้งแรกแล้วก็ได้รับการต้อนรับจาก ทุกท่านก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะออกมาร้องเพลงแรกนี่แบบตื่นเต้นยังตื่นเต้นอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็อยากจะขอบคุณนะคะอยากจะขอบคุณ สถานีประชาชนนะคะขอเสียงปรบมือให้ People Channel ด้วยนะคะที่ถ่ายทอดสดคอนเสิร์ตครั้งนี้ของจุ๋มด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวขออนุญาตโอ้โห ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณพ่อค่ะ พ่อนี่รู้ใจนะคะว่าหนูชอบสีแดง เดี๋ยว ขออนุญาตเอาดอกไม้ไปเก็บนะคะ ไม่ได้ไปทิ้งไปไหนนะคะเดี๋ยวจะเอากลับบ้านทุกช่อทุกดอกนะคะที่ทุกท่านให้กันมานะคะ ค่ะสำหรับเพลงที่จบลงไปนะคะก็เป็นผลงานเพลง จริงๆแล้วสาวตจวเนี่ยไม่ใช่อัลบั้มชุดแรกของจุ๋มนะคะคือหลายๆคนจะเข้าใจผิดนะคะคิดว่าเพลงสาวตจวเนี่ยเป็นอัลบั้มชุดแรกของจุ๋มไม่ใช่นะคะ สาวตจวนี่เป็นอัลบั้มชุดที่3สำหรับชุดแรกเนี่ยเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะได้ฟังกันนะคะว่าเป็นเพลงอะไร แล้วสำหรับช่วงนี้นะคะเราจะมาฟังเพลงที่อยู่ใน อ๋อขอบคุณค่ะที่ประมงก็มานะคะ ที่อยู่ในอัลบั้มชุดที่2ของจุ๋มนะคะคิดว่าหลายๆท่านนะคะถ้าจุ๋มร้องไปเนี่ยคงจะรู้จักนะคะเราจะมาฟังเพลงพสทสวเพลงเศร้าที่แสนหวานค่ะ วีดวิวเพลงร้องแผ่วมาเบาๆเสียงเพลงซึ้งบรรเลงเศร้า ผสานความเงียบผสม ลมแผ่วเสียงเรไรระงม ยิ่งลึกน้ำค้างพรางพรมหนาวลมจับใจ ฟังเสียงเพลงร้องท่วงทำนองเศร้า หนาวลมผิวพรมให้เหงา โอ้ดาวนั้นอยู่แห่งไหน เดือนระทมตรมเศร้าหรือไร ถึงหลบแสงบางซ่อนไว้ ไม่เห็นวี่แวว เพลงแสนเศร้า ที่ชวนให้ซึ้ง แผ่วพริ้วเสียงซึ้งตาตึงเสียงซึ้งครวญเผา ใจ ความวิวถูกมนเข้าแล้วยิ่งดึกเสียงเพลงพริ้วแผ่วแววมากับลม วีดวิวเพลงร้องแผ่วเศร้าปนหวาน นึกถึงรักที่เคยผ่าน สถานใจให้คืนคม เพลงเศร้าหวามย้ำเตือนอารมณ์ถึงเศร้าบาดร้าวอารมณ์ระทม ก็ยังสุดหวาน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ วีดวิวเพลงร้องแผ่วเศร้าปนหวาน นึกถึงรักที่เคยผ่าน สถานใจให้คืนคม เพลงเศร้าหวามย้ำเตือนอารมณ์ถึงเศร้าบาดร้าวอารมณ์ระทม ก็ยังสุดหวาน ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องๆแดนเซอร์ด้วยนะคะ ตั้งใจกันมากเลยนะคะ คือตั้งใจจริงๆนะคะว่าทุกชุด ทุกอย่างทุกอนูในร่างกายแดง 100% ค่ะ เพราะฉะนั้นทุกชุดที่ออกมานี่ต้องแดงเข้าไว้ ค่ะสำหรับเพลงที่จบลงไปนะคะก็เป็นผลงานเพลงในอัลบั้มชุดที่2ของจุ๋งสำหรับสาวตจวแล้วก็เพลงเศร้าที่แสนหวาน อยู่ในปีพ.ศ.เดียวกันนะคะคือปีพ.ศ.
2522 ก็บวกลบคูณหารกันเอาเองนะคะว่ามันล่วงเลยมา30 ปีแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าตัวจุ๋งเนี่ยเข้าวงการตั้งแต่ยังเด็กอะค่ะเพราะตอนนี้ก็เพิ่งจะ29 พอดีเข้าวงการตอนเป็นวัยรุ่นค่ะตอนนี้เพิ่งเข้าวัยสาว ก็เลยคิดว่าโอ้อยู่วงการมานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และสำหรับเพลงต่อไปนะคะเราก็จะมาฟังเพลง ที่สร้างชื่อเสียงให้กับจุ๋มมากๆนะคะ เพลงนี้ก็เป็นการนำเอาผลงานเพลงในอัลบั้มชุดเก่าๆมาร้องใหม่ ซึ่งจริงๆเพลงนี้เป็นเพลงเก่าที่ นักร้องในอดีตเคยร้องเอาไว้คือพี่รี่สวรีภกาพันธ์แล้วก็คุณ สุเทพวงศ์กำแหงนะคะ เราจะมาฟังเพลงรักฉันนานๆค่ะ รักฉัน นานๆอย่าเรินระห่าง อย่าจางร้างไป จิตใจฝันใฝ่ จำไว้อย่าเลือน ติดเตือนไฟหา รักฉัน นานๆอย่าพลาดเพลอปล่อยคอยลืมสัญญา จดจำไว้ว่า อย่าคิดรับคำ จำไว้นานๆ หวานยามรักเราอยู่เคียงสุขสองเราเพียง สู่สวรรค์ ขอเธอจำไว้ให้มัน อย่าลืมฉัน หวั่นใจ รักฉันนานๆมันจำไว้หน่อย อย่าลอยลับไป จวบจนฟ้าใหม่ ไม่คิดรับคำ จำไว้ นานๆขอบคุณค่ะ ยามรักเราอยู่เคียงสุขสองเราเพียง สู่สวรรค์ ขอเธอจำไว้ให้มัน อย่าลืมฉัน หวั่นใจ รักฉันนานๆมันจำไว้หน่อย อย่าลอยลับไป จวบจนฟ้าใหม่ไม่คิดกลับคำ จำไว้ นานๆ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะปรบมือให้น้องๆแดนเซอร์สาวๆของเราด้วยนะคะ